ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ก็ถึงเวลา ปิดทำการ ครับก็ หมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้แดดแรง เป็นพิเศษครับ ค่ำมาก็ หนาวๆนะครับ กลางวันแดดจัดร้อน พอตก ตอนเย็นมาก็ เริ่มมีอากาศหนาวนะครับ เพราะ อยู่บริเวณทุ่งนานะครับ อยู่บริเวณทุ่งนา ก็ ตอนเย็นมาก็อากาศ ลมพัดถ่ายเทก็ รู้สึกว่าหนาวๆครับ แถวบ้านหนาวๆนะครับ ครับก็ในวันนี้นะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ ลูกค้าก็ คนสุดท้ายเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วนะครับ ก็รออีกสักพักหนึ่งก็ ร้านก็ปิดแล้วนะครับ ครับก็ขอ จบแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็เตรียมกวาด สวัสดีอีกครั้งนะครับ ลมโชย2ตัดผม